มีคลิปที่ตอนเข้าห้องน้ำ
อ๋อคลิปห้องน้ำอะครับ
อา
ตอนนั้นผมก็ไม่รู้เรื่องครับก็เข้าห้องน้ำปกติแล้วเห็นคลิปออกมาก็ตกใจแอบตกใจนิดนึง
อา อืม เออเรามีโอกาสเห็นแล้วใช่ไหม
เขาอาจจะไม่ได้ถ่ายผมเขาอาจจะถ่ายเซลฟี่ตัวเองอยู่
อืมแต่หลายคนมองว่ามันเป็นการเป็นพื้นที่ที่แบบว่าค่อนข้างจะเป็นไพรเวตอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของในห้องน้ำแต่ว่าเอาคลิปออกมาโพสต์อะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่ครับ ใช่ครับก็มีบอกพี่เอิญพี่สาวผมแล้วก็บอกว่าแบบว่าเออมีคลิปออกมาอะไรเงี้ยมันแบบว่าเขาแล้ว
อา อา
GMMTV ก็บอกว่าเดี๋ยวดำเนินการให้อะไรเงี้ยครับเข้าประเด็นเลยประเด็นอะไรครับ
เอาโพสต์จากเพิ่งไปเล่นบอลมา
ใช่แล้วไปเล่นบอลมา
เป็นไงบ้าง
สนุกดีครับได้แผลมาหลายแผลแต่ว่ามันเป็นเขาเรียกว่าบาดแผลนักรบครับ
อา เออ ปกติเราก็เป็นคนชอบเล่นกีฬาอยู่แล้วไปเล่นฟุตบอลบ่อยอยู่แล้ว
ใช่ครับช่วงนี้ไม่ได้เล่นบอลเลยครับเพิ่งกลับมาเล่นบอลก็วันก่อนนี่แหละครับ
อืม วันก่อนครับเป็นไงครับใครชวนไปครับถึงได้ตัดสินใจว่าไปเล่น
ใช่ ก็เพื่อนที่คณะชวนครับบอกว่ามีแบบว่าแข่งบอลคณะอะไรเงี้ยไปเตะไหมก็
อะฮะ อะฮะ อะฮะ
พอบอลมันเริ่มสองทุ่มอะไรเงี้ยผมเสร็จงานสองทุ่มพอดี
อา
ผมก็เลยว่ารีบรีบขับรถไปแล้วก็แบบว่าไปเตะบอลทันครึ่งหลังพอดีครับ
อา อาก็บึ่งไปเลย
ใช่เพิ่งไปเลย
แต่ว่าภาพที่ออกมาหลังจากนั้นที่แบบเสร็จจากเตะฟุตบอลแล้วมีแฟนคลับไปรุมล้อมเต็มไปหมดเลย
ใช่ใช่แฟนคลับเขาก็ตามไปเชียร์อะไรเงี้ย
อาเป็นไงบ้างเราตกใจไหมที่เห็นแฟนคลับตามไปขนาดนั้น
อ๋อก็เซอร์ไพรส์ครับคิดว่าแบบว่าจะไม่มีใครรู้ว่าผมเตะบอลผมก็งงเหมือนกันว่าเขารู้ได้ไง
เออ
แล้ว
อะไรเงี้ย
เออ
อ๋อแล้วเราพอจะรู้ไหมว่าเขารู้ได้ยังไงเขาถึงตามไปเราพอจะรู้ไหมว่าเขารู้ได้ยังไง
อะไรครับ เอ่ออาจจะเป็นแบบว่าประกาศทางคณะอะไรเงี้ยเวลาคณะก็จะมีโปรโมทว่าเออจะมีแข่งบอลอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะรู้
อืม อืม เออ เรารู้สึกกังวลไหมว่าเขาตามไปกันไปขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
กังวลหมายถึงกังวลยังไงครับ
เขาว่าอ้าวมีแฟนมีคนไปตามเยอะอาจจะไม่มีคนคอยดูแลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
กังวลผมไม่ได้แบบว่ากังวลขนาดนั้นแต่ว่าผมกังวลเรื่องแบบว่าจะไปรบกวนแบบว่าคนอื่นในมหาลัยอะไรเงี้ยเพราะว่าก็มีคนแบบเดินตามเยอะอะไรเงี้ยก็บอกแฟนคลับว่าขอบคุณมากที่มาเชียร์แต่ว่าแบบว่ากลัวแบบว่าไปรบกวนคนอื่นอะไรเงี้ยเพราะว่ามหาลัยไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่ของผมคนเดียวก็เป็นของคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยครับ
อา อา อะฮะ อืม อะฮะ อะฮะ
อย่างแฟนๆเขาตามหนูบ่อยไหมคะแบบหมายถึงว่าไปถึงขนาดนี้เลยรักหนูขนาดนี้เลย
ก็หมายถึงตามเองก็เนี่ยก็มา
ตามติดแบบนี้เลย
ตามงานอะไรเงี้ยปกติใช่
อะฮะ แต่จริงเวลาเราไปอันนี้อาจจะเป็นลักษณะการไปส่วนตัวแล้วพอมีแฟนคลับตามไปอะไรอย่างเงี้ยเราแบบเออมีบอกไหมว่าถ้าแบบเรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ยไม่จำเป็นต้องมา
อ๋อ หมายถึงยังไงครับ
ครับ หมายความว่าเออเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเราในการที่จะไปออกกำลังกายหรือไปเล่นอะไรเงี้ยไป๋
อ อ คือผมไม่ได้คิดอะไรมากครับก็เป็นกังวลเรื่องแบบว่ากลัวไม่ได้กลัวแบบว่ากลัวคนรอบข้างอะไรเงี้ยอย่างที่คนที่ไม่รู้จักเราอะไรเงี้ยก็ใครว่าแบบว่ามารบกวนเขาก็
อืม อะฮะ อะฮะ
เขากำลังอ่านหนังสือเขากำลังทำกิจกรรมอะไรของเขาอะไรเงี้ยไม่อยากให้ไปรบกวนคนอื่นอะไรเงี้ยครับ
อืม
เราไม่กลัวเรื่องความปลอดภัยของตัวเอง
แต่
ครับ
เราไม่กลัวเรื่องความปลอดภัยของตัวเอง
ไม่ควร ปลอดภัย
ความปลอดภัยครับผมเรียนมวยไทยมา
เออ
อา
อ๋อ
เก่งเลยเราเก่งเนาะ
ใช่ครับผมเตะบอลแล้วก็เรียนมวยไทยแล้วก็แบบว่า
แต่พอมันมีคลิปที่ตอนเข้าห้องน้ำ
ที่ออก
อ๋อคลิปห้องน้ำเหรอครับ
อา
ครับ
ตอนนั้นผมก็ไม่รู้เรื่องครับก็เข้าห้องน้ำปกติแล้วเห็นคลิปออกมาก็ตกใจแอบตกใจนิดนึง
อา อา เออเรามีโอกาสเห็นแล้วใช่ไหม
เขาอาจจะไม่ได้ถ่ายผมเขาอาจจะถ่ายเซลฟี่ตัวเองอยู่
อืมแต่หลายคนมองว่ามันเป็นการเป็นพื้นที่ที่แบบว่าค่อนข้างจะเป็น private อะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของในห้องน้ำแต่ว่าเอาคลิปออกมาโพสต์อะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่ครับ ใช่ครับก็มีบอกพี่เอิญพี่สาวผมแล้วก็บอกว่าแบบว่าเออมีคลิปออกมาอะไรเงี้ยมันแบบว่าเขาแล้ว
อา อา
GMMTV ก็บอกว่าเดี๋ยวดำเนินการให้อะไรเงี้ยครับ
อะฮะ
ไม่เป็นไร
คือตอนเราซี
เรารู้ไหมว่าเรารู้ไหมว่าตอนนั้นเขากำลังถ่ายคลิปหรือว่าถ่ายอะไรอยู่
ไม่รู้ครับไม่ไปเข้าห้องน้ำครับไปเข้าห้องน้ำไม่รู้
อะฮะ
อะจริงดูเหมือนโฟร์ทชิลมากคือไม่ได้คิดมากเรื่องนี้เลยเหรอ
ครับก็ ไม่ใช่ไม่ได้คิดมากเลยก็รู้สึกว่าต้องระวังตัวมากขึ้นนะครับก็
อืม
ถ้าแบบว่า <laughs> มีทำอะไรไม่ดีในห้องมันไม่ใช่มันเป็นพื้นที่ส่วนตัวอะไรเงี้ยพอแบบว่าถ้าภาพออกไปมันไม่ดีอะไรเงี้ยก็ระวังตัวมากขึ้นเวลาไปเข้าห้องน้ำก็แบบว่าจะดูลาดเลาอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่หนู
ตอนนั้นเราตกใจไหมตอนที่เราเห็นคลิปของตัวเอง
อ่าตกใจครับตกใจตกใจ
อืม
แต่หนูได้
ในโมเมนต์นั้นคิดไหมว่าเขาตั้งใจจะถ่ายตัวเองหรือว่าเขาเจตนาไปรอถ่ายเราที่จะเดินเข้าห้องน้ำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
โมเมนต์นั้นไม่คิดเลยครับคิดว่าเดี๋ยวต้องรีบเข้าห้องน้ำแล้วเพราะจะไปต้องไปแข่งบอลต่อเดี๋ยวไม่ทันนะครับใช่
อะฮะ
มันมีนอยคิดไปว่าแบบเอ้ยมันจะมีคลิปอื่นๆอะไรอีกไหมที่เขาแอบถ่ายอยู่โดยที่เราไม่รู้อะไรเงี้ยเรามีนอยไหม
อ๋อนอยเหรอครับก็ไม่นอยก็ระวังมากขึ้นนะครับใช่
อืม อืมหลังจากนี้จะ panic เลยไหมครับว่าเฮ้ยเวลาไปเข้าห้องน้ำสาธารณะอะไรเงี้ยจะต้องระมัดระวังตัวมากขึ้น
ไม่ครับไม่ panic แต่ว่าระวังขึ้น
อืม อืมอืมแล้วมาตรการที่เราคิดว่าทางค่ายต้องจัดการหน่อย
ครับก็ผมเป็นเด็ก18 19ผมก็ไม่รู้เรื่องว่าต้องจัดการยังไงอะไรเงี้ยทางกฎหมายเพราะว่าผมเพิ่งเรียนปีหนึ่งนิติไงถ้าผมปีสี่ผมอาจจะมีความรู้มากกว่านี้นะ
อะฮะ เออ
อ่า <laughs> ครับก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่
เออ
ให้เขาจัดการอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่โฟร์ทเองได้มี
ทางค่ายได้แจ้งหรือยังครับไหมครับ
แจ้งไหม
ว่าจะดำเนินการอย่างไรหรือว่าเขาได้
จะดำเนินการยังไงบ้าง
ครับ
ลบคลิปไปหรือยังหรือว่าไง
ครับก็บอกแล้วเดี๋ยวจัดการให้อะไรเงี้ยครับใช่
อา
แต่หนูได้มีปรึกษาหรือว่าคุยกับแฟนคลับก่อนไหมคะว่าขออนุญาตไม่รบกวนในพื้นที่ส่วนตัว
ปรึกษาแฟนคลับเหรอ
หมายถึงว่าได้คุยหรือทำความเข้าใจกับแฟนๆบ้างไหมลูก
หมายถึงครับกับใคร
จากเรื่องนี้จากเรื่องนี้
เรา ได้บอกแฟนคลับไหมถึงเรื่องเนี้ย
เราได้บอกแฟนๆไหมว่าขออนุญาตไม่ตามในที่ส่วนตัวนะครับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหมายถึง
ได้มีทำความเข้าใจกันไหม
ยังไงไม่ยังไม่บอก
หมายถึงได้สื่อสารส่วนตัวกับแฟนๆไหม
สื่อสารอ๋อผม
ไม่ได้
หมายถึงสื่อสารแต่ละคนเลยครับก็
ไม่ค่ะหมาย
ไม่แต่
ไม่
ถึงโดยรวมครับหมายถึงโดยรวม
ว่าแบบอาจจะแบบอาจจะโพสโซเชียลหรือใดๆหรืออะไรเงี้ย
อ๋อ
เออ
อาจจะโพส
ยังครับยัง ครับก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับ
อืม
โฟร์ทสบายดีครับไม่คิดมากครับ
<chuckles> เราอาจจะมีมาตรการออกมาไหม
แต่โฟร์ทจะระวังตัวมากขึ้นนะครับแฟนคลับนะ <laughs> ใช่
เออจะต้องระวังตัวมากขึ้น
อย่างที่เราเตะบอลที่มหาลัยเราต้องแบบบอกทางอาจารย์ไหมว่าขอแบบเออไม่ประกาศว่าจะมีเรามาร่วมเตะบอลเพื่อที่แฟนๆจะได้ไม่ต้องตาม
อ่าเห็นผมวันนี้ผมเพิ่งเอยเมื่อวานผมเพิ่งไปหาอะไรมาอะไรเงี้ยก็เขาก็มีแบบมาตรการว่าต้องสแกนเขาเรียก
อา
QR code ก่อนเข้าอะไรเงี้ยเฉพาะนักศึกษาที่เข้าได้
อืม
อ่า
อะไรเงี้ยครับก็ครั้งหน้าก็จะแบบว่า เชียร์ในออนไลน์ก็ได้เดี๋ยวผมให้เพื่อนอัดคลิปมาดูมาช่วยกันดูแล้วเดี๋ยวอัปเดตก็ว่าแพ้หรือชนะอะไรเงี้ยเดี๋ยว
แต่ตอนนี้พูดรู้ยังว่าคลิปนั้นเขาลบไปหรือยัง
ครับ
พูดรู้ยังว่าตอนนี้เขาคลิปนั้นเขาลบไปหรือยังหรือยังไง
ไม่รู้ครับ
ยังไม่รู้รายละเอียดทั้งหมดเลยก็รอให้ทางออฟฟิศบริษัทจัดการดำเนินการอยู่
ครับไม่รู้เลยครับ ใช่ใช่
อืมอ่ะ
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ครับผม